ก็วันนี้มาดูเตานะครับ ตัวนี้เป็นเตา หกสิบ cm นะครับของ Big Sun นะครับ ก็ จะเป็นเตาที่ขยับมาจากรุ่นเล็กที่สุดนะครับ รุ่นเล็กที่สุดของ Big Sun จะอยู่ ห้าสิบ cm นะครับ จากหัวจดท้ายนะครับ ห้าสิบ เซนนะครับ แต่ตัวนี้นี่ เป็นเตา หกสิบ เซนนะครับ จะเลยมานิดนึงนะครับ ก็ สำหรับใครที่ไม่ต้องการเตาขนาดเล็ก นะครับ เลยจากขนาดเล็กมานิดนึงก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เราเรียกว่าเตา หกสิบ เซนนะครับ ก็คือตะแกรงเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าสิบ คูณ ยี่สิบห้า cm นะครับ นะครับ ห้าสิบ นะครับ คูณ ยี่สิบห้า cm นะครับ เป็นเตาแก๊ส สอง หัวเตานะครับ เวลายกตะแกรงขึ้นจะเห็นเป็น สอง หัวเตานะครับ นี่นะครับ ซ้ายกับขวานะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นเตาไร้ควันนะครับ ปิ้งย่างได้ทุกอย่างเลยนะครับ บางคนถามว่าไปขายหน้าเซเว่นเนี่ยใช้ได้ไหมนะครับ ต้องการแบบไม่มีควันนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ก็คือเป็นเตาไร้ควัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คำว่าเตาไร้ควันในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าตัวเตาเองนะครับไม่สร้างควันเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าท่านปิ้งอาหารเสร็จแล้วนะครับ ท่านปิ้งอาหารเสร็จแล้วเนี่ยแล้วลืมทิ้งไว้นะครับ สมมติว่าปิ้งอาหารอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเตาเนี่ยจะไม่มีควันนะครับ เป็นเตาไร้ควัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ใช่ว่าท่านปิ้งอาหารทิ้งไว้จนไหม้อันนี้มีควันแน่นอนนะครับ คนละอย่างกันนะครับ นะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าท่านปิ้งจนไหม้แล้วมีควันอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่นะฮะคือตัวเตาเนี่ยไม่มีควันแต่อาหารที่ไหม้เนี่ยมีควันแน่นอนนะครับ นะครับ เราเรียกว่าเตาไร้ควันนะครับตัวนี้นะครับ ก็ในอุปกรณ์ชุดนี้เนี่ย อันนี้ผมทำการแพ็คและเตรียมส่งของให้ลูกค้านะครับ ก็คือจะมีตัวเตานะครับ นะครับ จะมีหัวปรับ นะครับ จะมีเข็มขัดอยู่ในนี้นะฮะแล้วก็มีสาย นะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานของที่ร้านนะครับ จะให้เป็นแบบนี้เลย นะครับ ก็ถ้าที่สนใจนะครับ สั่งซื้อเตาไม่ถึงขนาดกับเล็กเกินไปนะครับ คือรุ่นนี้ นะครับ ถัดจากรุ่นเล็กขึ้นมาก็สั่งซื้อได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เบอร์นี้นะครับผมเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม นะครับ ท่านสามารถสั่งซื้อและเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ แต่พิเศษเลยสำหรับคนที่โอนก่อน นะครับ โอนก่อน ส่งสินค้าเนี่ย ส่งฟรี นะครับ ไม่มีค่าส่งนะครับ ผมบอกราคาเท่าไหร่ท่านก็จ่ายมาแค่นั้น ค่าขนส่งทางร้านรับผิดชอบเองนะครับ นะครับ ใครที่โอนก่อนนะครับ สั่งซื้อสินค้าโดยวิธีชำระเงินก่อนส่งสินค้าเนี่ยจะได้สิทธิ์ส่งฟรีนะครับ นะครับ แต่ท่านที่สั่งเก็บเงินปลายทางเนี่ยจะมีค่าจะส่งนะครับ อ่าก็เลือกได้สองแบบนะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะผมจะเลือกโอนก่อนส่ง เพราะว่าท่านประหยัดได้หลายร้อยเลยนะครับ และก็มั่นใจได้ว่าส่งของจริงนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ไปดูในเพจก่อนนะครับว่ามีใครร้องเรียนเพจนี้ไหมว่าสั่งสินค้าแล้วไม่ได้ของ หรือหลอกลวงลูกค้านะครับ ลองไปสืบประวัติได้เลยนะครับ แต่ผม confirm นะครับ ที่นี่ได้ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สั่งสินค้าต้องได้ของนะครับ ทั้งในประเทศนอกประเทศผมส่งได้หมดเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ